เป็นไรวะ
พกมากไปอ่ะ เนี่ยหมอนรองกระดูก
แกก็ออกสักสองสามก็บอกก็บอกเดี๋ยวก็อิ่มแล้ว
เบิร์นหรือไม่ใช่ข้าวหลาม เฮ้ย โอ้โห
แกชื่ออะไรวะ
เรียกฉันง่ายๆว่าคาราเมล
แล้วแกล่ะ
ปีเตอร์สมพงษ์
แล้วแกล่ะ
โตบาซิลัส
เอา
เอาไม่น่าเข้าใกล้เลย
เอาถ้าไม่อยากกินยาคูเลย
ฉันว่าไม่ต้องพูดมากดีกว่ามั้งเฮ้ยเอาเหล้ามากินดีกว่าพี่
เฮ้ย
ถ้านั่งโต๊ะคนละตัวมันจะดูห่างเหินหรือเปล่า
ฉันว่างั้นต่อโต๊ะดีไหม
ได้
จะเล่นเดดูสนิทสนมกันหน่อย ปีเตอร์
ฮะ
ปีเตอร์
อะไร
ฉันว่า ไม่ต้องต่อโต๊ะดีกว่า เอาไว้เหมือนเดิมดีกว่า
เหรอ
เฮ้ยคนละโต๊ะมันจะดูห่างเหินนะ
เอาไว้เหมือนเดิมดีกว่าเชื่อฉันจะปีเตอร์ นะ
อะไรวะ
โตบาซิลัสขอร้อง
เอาโต๊ะลง
แล้วแกมาที่นี่มาเพื่ออะไรวะ
ฉันมาตามหาคนสองคน คนหนึ่งเป็นนักปล้นอีกคนหนึ่งเป็นนักฆ่า มันเป็นเพื่อนคู่หูกัน
แล้วแกต้องการมันไปร่วมแก๊งด้วยเหรอ
ฉันไม่ได้การต้องการไปร่วมแก๊งฉันจะเอาค่าหัวมันมันมีค่าหัวหนึ่งหมื่นเหรียญ
แกคิดเหรอว่าฝีมือแกจะปราบไอ้สองคนนั้นได้
ฉันว่ามันคงไม่เท่าไหร่หรอก
ไปประหลอดถามไปเรื่อยนี่ว่ามันมาที่อ่ะมันมาตามหาใครสองคนอ่ะ
แกก็ถามมันเองเลยใกล้ๆมองอะไรมองอะไร
เล่นกับมันได้นะอย่าเล่นกับฉันแบบนี้นะ
เฮ้ยฉันไม่เล่นกับแกแบบนี้แน่
แกทำฉันได้ครั้งเดียวเลยอีกครั้งหนึ่งแกไม่กล้าเลย เอาละพอละ คนรักฉันเป็นแสน
แล้วคนเกลียดแก
ทั้งประเทศ
อะไรวะ
คาราเมล
ไปตอบเขานู่นเออเดี๋ยว
ไอ้นี่สกปรกมากนะไอ้ฮ่องกงฟู้ด